เจอกันวันนี้ในความมืด <laughs> นิดนึงครับเพราะยาหาร มากับอาชีพเดิมนี่แหละครับนะ PC 200-7 คันนี้ทำปั๊มมาทำเครื่องมาไม่แรงนะครับ ทีมงานทางนี้ เสียไลออนทางเรื่องนกทาแล้วให้มาตรวจเช็ค ก็เหมือนเดิมนะครับจูนระบบใหม่ทั้งคัน หมวดเดิมอาชีพเดิมนะ โอมัตสุ PC 200/7 ก็มีหนึ่งไล่สายไฟ2ล้างโซลินอยด์3ปรับ เซลล์4ปรับ pressure main 2เส้น5ปรับความเร็ว นะ สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ ปรับเสร็จก็ทำการ test ตรวจสอบ นะครับผม PC 200/7 จูนระบบใหม่ แล้วก็ทดสอบครับ